หลังจากช่วงเช้าที่เหนื่อยล้า บ่ายวันนี้เราได้มาพบกัน มาฟังทุกเรื่องราวกับคนรู้ใจ และเรื่องไหนที่ยังสงสัย ฉันจะเล่าให้ฟัง ให้เธออุ่นใจ พร้อมรับช่วงบ่ายไปด้วยกัน
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับทุกบ่ายวันจันทร์พุธศุกร์
สวัสดีครับ
กับรายการรวมมิตรสะกิดหุ้นนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2568 นะครับ
ครับ
รอบเช้าตลาดหุ้นไทยก็ปิดปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ 4.72 จุด ปิดที่ 1,254.70 จุด นะครับ ลดลงไป 0.4% นะครับ มูลค่าการซื้อขาย กลางๆนะครับ 20,000 ล้านนะแต่ว่าก็เรียกได้ว่าก็อาจจะเบาบางแหละวันนี้นะครับ 20,000 ล้าน ช่วงหลังๆนี้เริ่มขึ้นมาครึ่งวันนี้ควรจะได้สัก 30,000 นะครับ ตอนนี้ ซอฟต์ลงไปนะครับเหลือ 20,000 ล้าน เพราะสถานการณ์ในประเทศเองเนี่ยมีความไม่แน่นอนทางการเมืองเกิดขึ้น เพราะว่าในเดี๋ยววันที่ 29 สิงหาคมนะครับทางศาลรัฐธรรมนูญก็มี นัดไต่สวนนะพิจารณานะครับกรณีคุณอุ๊งอิ๊งนะครับคลิปเสียงคุณอุ๊งอิ๊งว่าจะ อยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดโดนตัดสินว่าให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มีสุญญากาศทางการเมืองอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งในช่วงของการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่นะครับแล้วก็รัฐมนตรีชุดใหม่ด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดนายกสิ้นสภาพรัฐมนตรีทั้งคณะก็ต้องสิ้นสภาพไปด้วยนะครับ
ครับ
แต่ก็มีอีกบางกระแสข่าวนะครับพี่โจบอกมานะว่า
อืม
อ่ะ
<chuckles>
<laughs> มีกระแสข่าวบอกว่าอาจจะชิงลาออกก่อนไหมนะครับก่อนหน้าที่จะมีการ ตัดสินนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูสถานการณ์ใกล้ๆอีกทีตอนนี้
ครับ
18 สิงหาคมเหลือเวลาอีก 10 วันนะครับเขาดาวกันไปนะครับ
ครับ
สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดวันนี้เป็นปตท.
นะครับแต่ว่าก็เคลื่อนไหวทรงตัวนะครับอันดับ2เป็นการบินไทยนะครับลบไป 4% นะครับก็
ครับ
ไม่ได้แปลกใจเพราะราคาหุ้นเองก็ปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างสูงกว่าราคาเป้าหมายนะครับด้วย ภาพบวกของผลประกอบการไตรมาส2นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่ คนอื่นเขาไม่ได้เติบโตสูงนะปีนี้ท่องเที่ยวการท่องเที่ยวไม่ได้ดีแต่ว่าทางการบินไทยนั้นเติบโตได้ต่อนะครับก็แข็งแกร่งกว่าคนอื่นแหละแต่ว่าราคาหุ้นเองก็สูงแล้วก็ด้วย
ครับ ครับ
free float ในตลาดอาจจะน้อยด้วยนะครับ แต่เมื่อเช้ามีประชุมนะครับก็ มุมมองเป็นกลางนะครับเพราะว่า Q2 Q3 เนี่ย รายได้น่าจะทรงๆจาก Q2 นะครับแต่ว่ากำไรน่าจะลดลงเพราะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วค่อยไปดีอีกทีหนึ่ง Q4 นะครับก็เลยคิดว่าราคาหุ้นตัวนี้มีโอกาสประมาณการขึ้นแหละแต่ว่าเป้าหมายใหม่ก็สัก15บาทบวกลบซึ่งก็เกินจากราคากระดานอยู่ดีนะครับเราก็เลยมองว่า ต่ำกว่า13บาทแล้วกันนะครับถึงจะน่าสนใจสำหรับการบินไทย ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัว KTB นะครับเทรดอันดับ3ลบไป 0.4% อันดับ4 CPALL บวกไป 0.5% นะครับเข้าใจว่า แต่ปีที่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ CPALL ก็ลงเยอะเหมือนกันเรื่องหลังจากดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคออกมา ต่ำต่อนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยเหมือนมีตัวเลขเศรษฐกิจไทยก็ออกมาเป็นเชิงบวกนิดนึงจากGDP ไทยไตรมาส2นะครับออกมาดีกว่าคาดแต่ว่าก็อาจจะเป็นไตรมาสที่สูงที่สุดของปีเพราะ Q3 Q4 อาจจะได้เห็นการซอฟต์ลงนะครับGDP ไทยไตรมาส2โต 2.8% ดีกว่าตลาดคาดนะครับเพราะว่าส่งออกเติบโตสูงจากการเร่งส่งออก ก่อนได้รับผลกระทบจากภาษีทรัมป์นะครับการบริโภคภาคเอกชนโต 2.1% year on year นะครับเป็นการเติบโตที่ชะลอลง จากไตรมาสก่อนนะครับแล้วก็สภาพัฒน์เองก็ปรับคาดการณ์ GDP ของไทยขึ้นจาก 1.3 ถึง 2.3 เป็น 1.8 ถึง 2.3 คือปรับกรอบร่างขึ้นจาก 1.3% เป็น 1.8% นะครับจากการ ส่งออกที่เพิ่มขึ้นมากกว่าคาดนะครับ
อืมครับ
เพราะว่าหลักๆมาจาก ครึ่งปีแรกนะครับในขณะที่ครึ่งปีหลังเนี่ยได้รับผลกระทบแต่ผลกระทบจากภาษีเนี่ยน้อยกว่าคาด นะครับ ประมาณนี้สำหรับภาพการส่งออก
ครับ
ส่วนตัวอื่นๆก็จะมี Advance ลงไป 0.3 BH ลบ 1.4 ปูนใหญ่บวก 3.5 นะครับก็เป็นหุ้นที่แข็งกว่าตลาดอย่างชัดเจนในวันนี้นะครับก็หลักๆน่าจะมาจากเรื่องของการผ่านงบประมาณนะครับของ รัฐบาลในช่วงของสภาล่างนะครับผ่านงบประมาณไปแล้วนะครับก็เหลือสมาชิกวุฒิสภาในช่วงปลายเดือนนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะไม่มีประเด็นอะไรทำให้ SCC ก็อาจจะฟื้นได้ตามราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คิดว่าน้ำมันเองเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่ามันก็ลงมาเยอะแล้วนะครับมันก็อาจจะ ไม่ได้ลงจากนี้ไปเยอะหรืออาจจะลงได้ต่อแต่ว่ามันอาจจะต้องมี rebound บ้างในช่วงสั้นทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ติดตามว่าคืนนี้ การเจรจาระหว่างคุณ ทรัมป์กับคุณเซเลนสกี้ของยูเครนเนี่ยจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน นะครับซึ่งก็ สำหรับส่วนตัวนะก็คิดว่าน่าจะออกมาในแง่ของการไม่ได้ข้อสรุปเพราะว่า ยูเครนก็ยืนยันมาตลอดนะตราบใดที่ยังมียุโรปเป็นคนที่สนับสนุนอยู่เนี่ยนะครับก็ยังมีเพื่อนสนับสนุนอยู่เนี่ยยูเครนคิดว่าน่าจะไม่ยอมเสียดินแดนเพื่อแลกกับ การยุติสงครามกับรัสเซียเพราะรัสเซียบอกว่ายอมที่จะยุติสงครามถ้าได้ดินแดนบางส่วนนะครับซึ่งทรัมป์เองก็เอนเอียงไปในทาง คุณปูตินนะครับทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวลงในช่วงสุดสัปดาห์ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็เช้านี้ ลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ rebound ขึ้นมาจากจุดต่ำสุดของวันนะครับเพราะทุกคนก็รอดูว่าคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเมื่อใดที่ราคาน้ำมันลงเยอะเกินไปก็อาจจะเห็น OPEC กลับมา cut เรื่องของกำลังการผลิตได้เช่นเดียวกันมันก็จะทำให้ราคาน้ำมันก็อาจจะไม่ได้มีdownside มากนักแต่ทางเทคนิคเขาบอกว่าน่าจะลงได้อีกแต่ว่าก็ต้องใช้เวลานะครับอาจจะมีการ rebound ระยะสั้นไปที่แถว64 US ดอลลาร์ได้นะครับ อ่ะมาที่พี่โจครับ พี่โจเป็นไงบ้างครับ
ครับ
ผลประกอบการที่ผ่านมาในกลุ่มของพี่โจทั้ง3กลุ่มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ถ้าเอากลุ่ม Healthcare ก่อนนะครับกลุ่ม Healthcare เนี่ยจริงๆโดยรวมๆก็เติบโตนะครับไม่
อือฮึ
in line ก็เติบโตดีกว่าที่คาดนะครับเติบโตอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะครับแม้ยกเว้นบางตัวอย่าง PR9 หรือว่า BCH นะครับซึ่งกำไรเนี่ยเติบโต Double Digit นะครับถ้าดูกำไรนะครับช่วงที่ประกาศงบมาเนี่ยก็เห็นว่า
อือฮึ
คนไข้ตะวันออกกลางนะครับยังเห็นการเติบโตที่ดีในช่วงไตรมาสที่2นะครับแล้วก็เริ่มฟื้นตัวแต่ว่าคนไข้ในประเทศเนี่ยอาจจะเติบโตอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับแต่ว่าทำไมราคาหุ้นช่วงสัปดาห์ก่อนถึงปรับตัวลงมาหลังประกาศงบนะทั้งที่หลายๆตัวก็ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับเพราะว่าจริงๆตลาดเนี่ยน่าจะเริ่มกังวลในเรื่องของการบริโภคในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะว่าถ้าเอาที่ มี2ตัวที่จัดประชุมนะครับคือบำรุงราษฎร์เนี่ยเขาไกด์ว่าลูกค้าตะวันออกกลางเนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้วก็กลับมาเติบโตนะครับมีไกด์รายได้ว่าจะพลิกมาเติบโต 3-5% จากที่ติดลบ 4% นะครับมองว่าลูกค้าตะวันออกกลางฟื้นตัวในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนะครับแต่ว่าถ้าดูอาทิตย์ก่อนเนี่ย BDMS เขาจัดประชุม Analyst Meeting นะครับบอกว่าลูกค้าตะวันออกกลางเนี่ยเขาเติบโตดีเหมือนกันประมาณเกือบ 9% แต่ว่าจะมีลูกค้าในประเทศนะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยซึ่งเห็นตัวเลขมันติดลบอยู่ประมาณ 3% นะครับในขณะที่กลุ่มเอเชียหรือ CLMV อาจจะโดนกระทบจากปัญหาเรื่องไทยกัมพูชาอะไรก็เลยมีอ่อนตัวจากกลุ่มกัมพูชาที่อ่อนตัวลงไปนะครับก็ทำให้ตลาดก็กังวลเอ๊ะมันอาจจะโตน้อยกว่าที่คาดไว้เดิมหรือเปล่านะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยมีการปรับเป้ารายได้ลงประมาณ 1% นะครับจากเดิมที่คาดว่าจะเติบโต 6-7% เหลือประมาณ 5-6% ก็ลงมาประมาณ 1% นะครับทำให้มีแรงขายออกมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถ้าดูแนวโน้มนะครับโมเมนตัมในช่วงที่เหลือของปีจริงๆมันเข้า high season ของธุรกิจโรงพยาบาลนะครับจริงกำไรเนี่ยเรามองว่า Q on Q เนี่ยเติบโตอยู่แล้วนะครับแต่ว่า Year on Year อาจจะมีชะลอตัวลงบ้างเพราะดูจากตัวแรกเดือนแรกที่อาจจะไม่ค่อยดีนะครับอาจจะเป็นจากฐานที่มันสูงปีก่อนด้วยนะเพราะว่าปีก่อนโรคระบาดค่อนข้างเยอะในเดือนกรกฎาคมนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมจริงๆเนี่ยยังเห็นการเติบโตอยู่นะเพราะแม้ว่าเขาบริษัทจะมีการปรับเป้าลงมาแต่ยังเห็น growth อยู่นะครับโดยเฉพาะตัวที่เรามองว่าน่าจะเด่นกว่ากลุ่มเนี่ยก็จะเป็นตัว BCH แล้วก็ตัว PR9 นะครับอย่าง BCH เองนะครับ ประชุมเนี่ยยังไม่ได้จัดนะครับจะจัดในช่วงวันที่ 28 นี้นะครับราคาเนี่ยอ่อนตัวลงมาตาม BDMS นะครับแต่ว่าถ้าดูภาพรวมครึ่งปีหลังของเขาเนี่ยจะมีฐานที่ต่ำในช่วงไตรมาสที่4นะครับ Q4 เนี่ยก็คือจะมีเรื่องของตัวปีก่อนจะมีเรื่องของการปรับนะครับในเรื่องของตัว Adjust RW มากกว่า 2 หรือว่าการเบิกค่าความแรงของโลกลง Q2 กับ Q4 นะครับที่ฐานเขาต่ำเนี่ยก็เลยเพราะฉะนั้น year on year ยังเห็น growth ที่ดีกว่ากลุ่มอยู่ครับปีนี้เนี่ยทางประกันสังคมยึดเรทที่ 12,000 ไม่ได้โดนปรับลดก็ทำให้ผลประกอบการของ BCH เองน่าจะเด่นกว่ากลุ่มนะครับอีกตัวหนึ่งคือตัว PR9 นะครับจะเห็นว่าเขาสามารถแย่งส่วนแบ่งตลาดนะครับมาจากคู่แข่งที่มีลูกค้าต่างชาติได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าในเรื่องของลูกค้าต่างชาติของเขาเนี่ยโดดขึ้นมา 100% เลยนะครับเติบโตจากตัว 17% ปีก่อนขึ้นมาเป็น30เป็น 25% นะครับในไตรมาสที่2นะครับทั้งปี average ก็มองอยู่ที่ประมาณ 26-27% ในแง่ของสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็เป็น2ตัวที่เรามองว่าเด่นกว่ากลุ่มนะครับ ถ้าดูกลุ่มมีเดียนะครับกลุ่มมีเดียเนี่ยล่าสุดทาง MI เนี่ยเขามีการปรับลดนะครับการเติบโตนะครับของเม็ดเงินโฆษณาจากเดิมที่คาดเติบโต 2% ลงมาเหลือ 1.5% นะครับผลประกอบการที่เพิ่งออกไป Q2 เนี่ยส่วนใหญ่ก็ชะลอตัวลงหมดเลยนะครับ จะมีเพียงแค่ตัว Plan B นะครับที่ อยู่ในกลุ่มสื่อ Out of Home ที่เติบโตแต่ว่าก็ไม่ได้เติบโตสูงนะครับเติบโตประมาณ 2% เมื่อเทียบกับปีก่อนแต่ตัวอื่นกลุ่มที่โดยเฉพาะกลุ่มทีวีเนี่ยส่วนใหญ่ปรับลดลงนะครับกลุ่มโรงภาพยนตร์ Q2 ก็ปรับลดลงเพราะปีก่อนฐานสูงมีหลานมากนะครับแต่ว่าเด่นปีนี้ของโรงสื่อโรงภาพยนตร์จะมาเด่นในช่วง Q3 นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเนี่ยครึ่งปีหลังเรามองว่ากลุ่มมีเดียเนี่ยจะเติบโตดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับแต่ว่าเทียบเยียร์ยังเห็นติดลบอยู่นะเพราะว่าสื่อโฆษณาโดยรวมมันเติบโตน้อยลงนะครับจากที่ตลาดคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเยียร์ยังเห็นติดลบสื่อที่เด่นกว่ากลุ่มจะเป็นสื่อนอกบ้านแล้วก็สื่อโรงภาพยนตร์เรามองว่าจะกลับมาในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่เนี่ยมาลงหนักในช่วง Q3 นะครับพวก Avenger Superman อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ล่าสุดมีดาบพิฆาตอสูรนี่ก็คือทำรายได้ค่อนข้างดีนะครับก็เรามองว่าจะเป็น2ตัวที่ยังเล่นได้นะครับราคาลงไปเยอะแล้วก็ ครึ่งปีหลังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวจะเป็นตัวเมเจอร์กับแผน B นะครับส่วนอีก sector หนึ่งนะครับ sector auto เนี่ยยังเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับแม้ว่าถ้าเราเห็นตัวเลขยอดผลิตในช่วงเดือนมิถุนาถึง กรกฎาถึงมิถุนาถึงกรกฎาเนี่ยเริ่มเห็นกลับมาเป็นบวกแต่ว่ามันเป็นการเติบโตจากตลาด EV นะในแง่ของยอดผลิตในขณะที่ค่าชิ้นส่วนที่อยู่ในตลาดนะครับส่วนใหญ่ยังเป็นออเดอร์จากลูกค้าญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เรายังเห็นผลประกอบการ Q2 ส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะส่วนใหญ่ติดลบนะครับจะมีบางตัวที่เติบโตขึ้นได้นิดหน่อยนะครับจากการควบคุมต้นทุนถ้าไปดูรายได้เขายังติดลบอยู่นะครับแต่ว่าเขาลดคนไปเยอะอย่างสแตนเล่ลดคนไป 20-30% นะครับก็ทำให้แง่ของตัวกำไรเขาอาจจะมีเกือบโตอยู่ตัว SAT Apico เหมือนกันเติบโตประมาณ 1-2% ก็ไม่ได้สูงมากนะครับเป็นการเติบโตจากการควบคุมเป็นหลักเพราะฉะนั้นเทรนครึ่งปีหลังเนี่ยก็เข้า high season เหมือนกันแต่ว่าก็มองว่าดีกว่าครึ่งปีแรกแต่ว่าเทียบ year on year เนี่ยยังเห็นการปรับลดลงอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะกลุ่ม auto ก็เรามองว่าอาจจะยังเป็น sector ที่เรายังเป็น underweight นะครับยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับ
อือฮึโอเค
ผม3 sector ประมาณเท่านี้ครับ
มีคุณ ถามเมเจอร์มาพอดีนะครับ
ครับ
เพราะเห็นช่วงหลังๆราคาหุ้นเริ่มเหี่ยวๆเนาะมีประเด็นอะไรไม่ดีหรือเปล่าจากพี่โจ้
เมเจอร์จริงๆก็ที่บอกไปนะครับถ้าเล่นเรื่องงบ Q2 ที่ผ่านงบมันไม่ดีนะครับงบชะลอตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ลด Q2 ที่เพิ่งประกาศเนี่ย drop ไป 46% นะครับแล้วคนก็อาจจะตลาดกังวลในเรื่องพวกเม็ดเงินโฆษณาจริงของเมเจอร์เองก็ยังไม่ได้ฟื้นนะครับเม็ดเงินโฆษณาในโรงภาพยนตร์ก็ยังมี
อือฮึ
drop ตามอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่จะบอกว่ามันโอกาสที่น่าจะดีของเมเจอร์คือที่บอกไปนะครับ
อือฮึ
Q3 น่าจะเป็น sector ที่พลิกกลับจากที่ติดลบมาเป็นเติบโตนะครับมองว่าน่าจะกลับมาเติบโตค่อนข้างเด่นปีก่อนเนี่ยมันจะไปเด่นหนังจะไปเด่น Q2 คือเป็นช่วง summer นะครับแต่ปีนี้ภาพยนตร์จะมาเด่นช่วง
อือฮึ
Q3 Q4 นะครับซึ่ง
อืม
มีภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่รอฉายอยู่เยอะเรามองว่า
ครับ
ถ้าราคาที่มันอ่อนตัวลงมาน่าจะเป็นประเด็นบวกนะครับส่วนประเด็นที่เขาเพิ่งแจ้งตลาดก็มีร่วมมือกับทางเถ้าแก่น้อยเรื่องของการทำป๊อปคอร์นตรงนี้เรามองว่าน่าจะเป็นบวกในแง่ของการขยายฐานรายได้แล้วก็กระจายสินค้านะครับเพราะว่าจริงๆก็เดิมก็ทำเองก็ช่องทางจำหน่ายอาจจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับพอมาเถ้าแก่น้อยมาร่วมมือด้วยเรามองว่าน่าจะช่วยขยายตลาดต่างประเทศของเขาไปได้ในเรื่องของตลาด สินค้าป๊อปคอร์นของเขานะครับข่าวลบก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรนะมองว่าอาจจะเป็นกังวลในเรื่องของอุตสาหกรรมโฆษณาซึ่งมันไม่ดีทั้ง
อือฮึ
sector นะครับน่าจะเป็นประเด็นนั้นมากกว่าครับ
ครับผมนะก็มีหนังหลายๆเรื่องเข้าใน Q3 เนาะเดือน7เดือน 8
ใช่
ปีที่แล้วเข้า Q2 เยอะมันก็เลยฐานสูงงบ Q2 ก็เลยดูเหมือนลดลงค่อนข้างเยอะ พอ Q3 ปีที่แล้วไม่ได้มีภาพยนตร์
ใช่ครับ
ที่เป็นตัวเด่นๆเยอะปีนี้ก็มีฐานต่ำเนี่ยก็อาจจะโตสูงใกล้ๆงบออกก็อาจจะมาคึกคักกันได้นะครับตอนนี้ก็แค่พักไปก่อนเพราะหุ้นเองก็ฟื้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันอันนี้ก็อยู่ในช่วงการไซด์เวย์ทำฐานนะครับ
ใช่ ครับ
แนวรับผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ 8.30 นะครับแล้วก็ดูว่า แนวต้านก็แถวๆ 8.80 แล้วก็ไปที่8.90 แล้วก็ 9.20 นะครับสำหรับตัวเมเจอร์ มาดูคำถามอื่นๆสวัสดีคุณสูงวัยนะครับคุณฐานิตาคุณฤทธิชัยนะครับทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับขอกำลังใจโหวตให้พวกเราหน่อยนะครับเกือบลืมพูดนะครับโหวตนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ทีมวิเคราะห์ยอดเยี่ยมนะครับมาหยวนต้าหมายเลข17ในแง่ ของทีมนะครับแล้วก็ อื่นๆก็ตามหน้าจอที่ปรากฏเลยนะครับก็สแกน QR code ตรงนี้นะครับลงทะเบียนแล้วก็ เลือกนะครับหยวนต้ายกทีม นะครับ ผมก็อยู่ในกลุ่มMAI นะครับเบอร์7พี่โจ้กลุ่มไหนครับ
อยู่กลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมนะครับ
อือฮึ
ตัวเลขน่าจะเบอร์5
อ่าฮะโอเค
<chuckles> สินค้าอุตสาหกรรมนะครับ
นะครับโอเคอ่ะเขาถามว่าแนวรับแนวต้าน PRM คุณปรวิน เหรอ PRM แนวรับก็น่าจะที่ลงไปเมื่อเช้านี้แล้วเด้งกลับขึ้นมาได้ นะครับโล 6.5 บาทนะครับเด้งกลับมา 6.10 บาท แต่ดูกราฟแล้วรอให้เขาทำฐานก่อนแถวๆ6 บาทถ้ายืนได้ก็ค่อย ฟื้นตัวไปต่อนะครับตอนนี้เหมือนเพิ่งเริ่มลง ส่วนเฮง นี่ดูทรงโอเคนะแต่ว่าดูว่า ให้เขาทำฐานแนวรับแถวบาท10เนี่ยถ้าไม่หลุดเนี่ยโอเคนะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปก็ น่าจะตรงนี้ยอดนี้บาท15นะครับบาท15บาท16แล้วก็ไป บาท22ตัวเฮงนะครับแต่แนวรับก็บาท10ถ้าไม่อยู่ก็อาจจะมาที่บาท5นะครับ KTC แนวรับ KTC แนวรับน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับโล 27.50 บาทตรงนี้นะครับ แล้วก็27 บาท ส่วนตัว แกดเจิตอื่นๆนะครับวันเมื่อเช้านี้เราก็มีการสรุปไปใน YFIT ให้ว่า Com7 Advice หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดว่า Q3 เนี่ยด้วยความที่ Q2 ออกมาค่อนข้างดีทำให้ภาพของ Q3 เนี่ยมันอาจจะเห็นการชะลอตัวลงไปได้นะครับก็อาจจะเห็นพักได้สำหรับหุ้นในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าในแง่ของ Year on Year Q3 เนี่ยคิดว่าน่ายังเติบโตอยู่แต่ก็เป็นการเติบโตแบบ อัตราที่น้อยลงเมื่อเทียบกับ Q2 นะครับเพราะว่ายอดขายใน Q2 ค่อนข้างดี นะครับ ขอบคุณนะครับคุณสูงวัยบอกว่าให้หยวนต้ายกทีมเรียบร้อยแล้วครับนะขอบคุณมากนะครับ โอเคคำถามมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับถ้าไม่มีก็LTS มีคำถามไหมครับ
อือฮึ
หุ้นตัวนี้นะ เวลาลงเร็วๆนะแต่เวลาขึ้นเนี่ยกว่าจะ
ครับ
ปั้นขึ้นมา5บาท จะไป6บาทเราจะสวยอยู่แล้วลงมาอีกแล้วนะครับแต่ว่าลงก็ยังดีนะที่มันไม่ทำ
ครับ
new low ก็คิดว่าถ้าดูภาพใหญ่ก็ยังคิดว่ายังเป็นค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปแบบค่อยเป็นค่อยไปถ้าไม่มีอะไรที่มา กระทบกระเทือนจิตใจเขาอีกนะถามว่าอันนี้ที่ลงแรงๆเนี่ยเป็นวันก่อนก็บอก1วันคนก็เลยกังวลว่าเฮ้ยงบมันจะออกมาไม่ดีหรือเปล่านะจะแย่กว่าคาดไหม
อืม
นะพอลงมาแรงๆแปลกๆคนก็เลยสาดตามกันไปแต่งบออกมาถือว่าดีกว่าคาด
ครับ
มันดีกว่าคาดเนี่ยบังเอิญมันมีรวมงบของ ENSoft ที่เขาเพิ่งไปเทคมานะครับอยู่12วันนะครับ
ครับ
ถ้าไปดูงบเดี่ยวเนี่ยกำไรจะเยอะกว่านี้คือ22ล้านนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่า ENSoft เนี่ยไปเทคมาเพราะธุรกิจมันขาดทุนแต่ต้องนึกอย่างนี้ครับว่า12วันเนี่ยนะครับรายได้มันอาจจะเข้ามา ไอตัวก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้าไตรมาสนี้แล้วปลายไตรมาสก็จะแทบจะไม่ได้มีรายได้อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ
ครับ
มันแต่ว่าเวลารับรู้เนี่ยรับรู้แค่12วันสุดท้ายแต่ในแง่ของ cost เนี่ยเงินเดือนค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าเนี่ยมันเป็น prorate มันก็ยังมีค่าใช้จ่าย12วันเต็มแต่ว่ารายได้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ มารับรู้ใน12วันที่รับรู้ รายได้ในงานรวมงบการเงินเยอะมันก็เลยทำให้เห็นขาดทุนอยู่ล้าน2ล้านนะครับแต่จริงๆแล้ว
ครับ
ตัว ENSoft เองปกติเขามีกำไรปีละ 40-50 ล้านนะครับแล้วก็ปกติแล้วครึ่งปีหลัง จะดีกว่าครึ่งปีแรก นะครับทีนี้เนี่ยถามว่าแล้วทำไมถึงลงเพราะว่ามันมีประเด็นอยู่อันหนึ่งนะครับอาจจะเป็นประเด็นที่แบบ ไม่ได้ใหญ่สำหรับบริษัทแต่ว่าพอมันมี อยู่ในเป็น listed เนี่ยมันเลยใหญ่สำหรับการเป็น listed company ก็คือเรื่องของการไม่มีความเห็นต่องบการเงินรวมของผู้ถือหุ้นของผู้ตรวจสอบบัญชี นะครับซึ่งมันเกิดจากการที่
ครับ
ENSoft เนี่ยถูกซื้อมา12วันสุดท้ายแต่ถ้าเกิดดูในแง่ของวันทำการเนี่ยคือ8วันทำการเท่านั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ย มันยังอยู่ในช่วงของการประเมินมูลค่าสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินเพื่อที่จะหา book value ที่แท้จริงนะครับโดยการประเมินจากผู้ที่ปรึกษาอิสระนะครับผู้ประเมินอิสระนะครับทีนี้เนี่ย ทางแต่ว่ามันซื้อมาแล้วทาง auditor ก็บอกว่าถ้าซื้อมาแล้วยังไงก็ต้องรวมนะครับแต่พอรวมคุณก็ต้องมีการประเมินมูลค่ามาเป็นหลักฐานที่เชื่อถือได้ว่าบริษัทนี้มี book value เท่าไหร่มี asset ยังไงมีหนี้สินอย่างไรนะครับแต่ด้วยความที่มันมีแค่8วันทำการนะครับเราเป็นนักวิเคราะห์เราจะ initiate หุ้นเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยมันอย่างน้อยก็ต้องมีสัก2อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับมันถึงจะ initiate หุ้นได้อันนี้ก็เช่นเดียวกันมัน8วันทำการเนี่ยมันคงทำไม่ทันพอทำไม่ทันมันไม่มีเอกสารบอกเพื่อจะรับรองให้ได้ว่าการรวมงบการเงินที่เห็นในงบการเงินรวมที่รวม ENSoft มาแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง 100% นะครับเพราะว่า Auditor ยังไม่เห็นการประเมินมูลค่านะครับที่น่าเชื่อถือของ ENSoft ตัวเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าการไม่ให้ความเห็นเนี่ย มันมาจาก LTS งบของ LTS ไม่น่าเชื่อถือแต่อย่างใดมันเกิดจากการที่ ENSoft ยังไม่ได้มีเอกสาร ที่รับรองได้ว่ามีการประเมินมูลค่าเรียบร้อยแล้วโดยผู้ประเมินอิสระ ซึ่ง
ครับ
เขาคิดว่าใน Q3 เนี่ยจะเสร็จเพราะว่า Q2 มันมีแค่8วันนะครับทีนี้เนี่ยถ้า Q3 เสร็จมันก็จะไม่มี issue นี้ผู้ตรวจสอบบัญชีก็กลับมาให้ความเห็นในงบการเงินรวมปกติซึ่ง ENSoft ก็จะมีกำไรเต็มไตรมาสด้วยนะครับก็คิดว่า Q3 เนี่ยน่าจะเห็นกำไรทำ New High ได้สำหรับตัว LTS นะครับปัจจุบันราคาหุ้นเหลือแค่9เท่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปอ่านหน้างบใน รายงานผู้ตรวจสอบบัญชีก็มันก็เขียนอย่างนี้จริงๆนะครับว่า ข้าพเจ้าไม่ได้มีเอกสารที่เชื่อถือได้ว่าไม่ได้มีหลักฐานจากการประเมินมูลค่าของ ENSoft เลยยังไม่ให้ความเห็นละกันสำหรับงบการเงินรวมนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่างบการเงิน เดี่ยวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับโอเค
ครับ
ส่วน ตัว อะไรนะ Warrant ใช่ไหม Warrant ผมว่าผมไม่ได้ตาม Warrant อื่นๆนะผมดูแค่ที่ผมเคยแนะนำไปก็คือตัว Noble เนี่ยนะว3วันนี้อาการแปลกๆนะอย่างที่บอกว่า กำไรมันน่าจะค่อนข้างดีใน Q3 Q4 เพราะว่ามียอดโอนค่อนข้างเยอะนะครับก็ประมาณนั้น S ขอแนวต้าน SJWD TTB สุภาลัยเดี๋ยวเอาสัก 2-3 ตัวแล้วกันนะครับเพราะจะหมดเวลาแล้ว
ครับ
SJWD ปกติ Q3 เนี่ย เป็น low เป็นคือครึ่งปีหลังมันจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับแต่ว่าคิดว่าปีนี้เนี่ย น่าจะตามการส่งออกเลยนะครับการส่งออกเนี่ยมันเกิดการเร่งส่งออกนำเข้ากันไปแล้วใน quarter ที่2เพราะนั้น quarter ที่3อาจจะเห็นการ soft ลงไปได้นะครับส่วน Q4 ปกติมันจะ pick up ขึ้นมานะครับตามฤดูกาลของตัว โลจิสติกแล้วก็ตัว TMS ในเวียดนามนะครับแต่มีแอบมีโน้ตอยู่นิดหนึ่งก็คือช่วงนี้เริ่มเห็นข่าวว่าปลาทูน่าราคาสูง นะครับทีนี้เนี่ยมันอาจจะกระทบคลังเย็นได้ว่าตัวTU
อืม
อาจจะมาจะซื้อปลาน้อยลงพอซื้อปลาน้อยลงก็อาจจะมาฝากน้อยลงหรือ TU เองเนี่ยโดนภาษีส่งออกมากขึ้นในฝั่งสหรัฐอเมริกาก็อาจจะขายได้น้อยลงการบริโภคน้อยลงนะครับซึ่งก็อาจจะกระทบให้ ทางการเก็บปลาเนี่ยน้อยลงซึ่งทำให้คลังควบคุมอุณหภูมิอาจจะมีครับ utilization rate ที่น้อยลงได้นะผมคิดว่าประเด็นนี้หุ้นขึ้นมาเยอะนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนแนวรับก็9บาท
ครับ
นะครับ TTB แนวรับก็อยู่แถวๆ1.93 บาทแล้วก็1.91 บาท นะครับ ส่วน STA คุณแอนบอกติดอยู่25ทำยังไงได้บ้างผมคิดว่าคือในส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าQ2 ที่ออกไปเนี่ยน่าจะเป็น bottom Q3 อาจจะไม่ได้ดีมากอีกไตรมาสหนึ่งแต่ Q4 เนี่ยอาจจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวหรือราคาหุ้นอาจจะฟื้นตัวได้เพราะอะไรเพราะว่า คือตอนนี้ถามว่า EUDR เนี่ยยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่นะครับมีการเลื่อนไหม มีคนพยายามจะให้เลื่อนเพราะด้วย product ตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ยางพาราเพราะยางพารานี่มันมีใคร ทำได้อยู่แล้วนะครับเราไม่ได้อยากให้เลื่อนแต่ว่ามันจะมี product ตัวนู้นตัวนี้ที่เขาทำไม่ทันแล้วเขาอยากจะให้เลื่อนแต่มันเป็นแบบข่าวเล็กๆที่ไม่ได้ มีอิทธิพลหรือผลต่อการตัดสินใจเลื่อนไม่เลื่อนมากนักมันก็เลยไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ นะครับแต่ทีนี้เนี่ย ลูกค้าเองที่จะซื้อยาง EUDR ก็กลัวจะเป็นเหมือนภาพปีที่แล้วเพราะนั้นเขาจะตัดสินใจซื้อหรือเราจะฟันธงหรือ มีความน่ามั่นใจได้มากขึ้นว่า EUDR จะเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยคือเดือนตุลาคม นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็เกิดเดือนตุลาคมที่จะตัดสินใจว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตุลาคมไม่มีการบอกว่าไม่เลื่อน ถ้าไม่มีการบอกว่าเลื่อน ลูกค้าจะกลับมาเดือนพฤศจิกายนธันวานะครับจะกลับมาซื้อ EUDR นะครับเพราะฉะนั้นเอาลูกผมคิดว่า ผลประกอบการปีนี้อย่าไปคาดหวังเยอะมันคงไม่ได้ดีตามราคายางเพราะราคายางมันลงมานะครับ แต่ปีหน้านะครับยางฟื้นเพราะว่าความชัดเจนเรื่องของภาษีครบแล้วถ้า EUDR มีปีหน้าก็จะเป็นปีที่กลับมาเติบโตนะครับปีที่แล้วเป็นปีที่ดีแต่ว่าก็กลายเป็นปีที่แย่ในช่วงปลายที่ไม่มี EUDR ปีนี้ก็เลยแย่อีกทั้งปีนะครับทนมาแล้ว หลายๆท่านคงทนมาปีหนึ่งปีกว่านะครับรออีกไม่กี่เดือนก็จะพ้นปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้รอนะครับ EUDR สำหรับคนที่ติดอยู่นะครับแต่ถ้าคนไม่มีสถานะก็รอความชัดเจน ถ้าเมื่อไหร่มันไม่เลื่อน EUDR นะครับก็คิดว่าซื้อแพงหน่อยแต่ว่าชัวร์ก็ตอนราคานั้นก็ซื้อได้แต่ถ้าเกิดคนคิดว่า ผิดหวังมาหลายรอบไม่อยากเล่นหุ้น commodity หุ้นยางไม่เอาแล้วก็
ครับ
แค่เวทก็แค่ดูเฉยๆนะครับไม่ต้องไปลงทุน แต่คิดว่า25 บาทถ้าถัวได้แถวๆเนี่ย10ต่ำกว่า12นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากเอาเงินจมก็รอชัดเจนแล้วค่อยไปถัวตรงนั้นทีเดียวดีกว่านะครับ ประมาณนี้แต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องคัดแล้วเพราะว่าต่ำกว่านี้เราก็เคยเจอกันแล้วนะครับ11 บาทเนี่ยก็เคยเจอกันมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ลงมา12ไม่ได้ทำโลใหม่ถือว่าโอเคละนะครับรอปัจจัยบวกใหม่เพราะปัจจัยลบตอนนี้ รับรู้มาเต็มที่แล้วเพราะ Q2 เนี่ยมันเกิดจากงบล้วนๆซึ่งเราก็คิดบอกไปแล้วว่างบ Q2 ไม่ได้ดีเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ดีจนแบบมันไม่ได้ดีมากกว่าที่คิดแค่นั้นเองนะครับแล้ว quarter 3ก็คิดว่า ยังไม่ได้สวยมากแต่คิดว่าควรจะต้องดีกว่า Q2 นะครับ อือฮึโอเค ไม่น่าจะมีคำถามอะไรแล้วตลาดเปิดแล้วนะครับงั้นก็วันนี้ก็คงพอเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่วันศุกร์นะครับขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ